ในช่วงก่อนและช่วงที่มีประจำเดือน น้ำหนักของเราจะสามารถขึ้นได้ หนึ่งถึงสอง กิโลเลยค่ะ รวมถึงอาการตัวบวมด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาแขนขาหรือว่าพุง อึดอัดไปหมดทุกส่วนเลยค่ะ ทั้งนี้เพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนของเราแปรปรวน มีผลทำให้เราอยากอาหารมากขึ้น หิวบ่อย และบวมน้ำ แต่ช่วงที่เรามีประจำเดือนนั้นเรายังสามารถออกกำลังกายได้ค่ะ ถ้าร่างกายของเราไม่ได้เจ็บปวดหรืออ่อนเพลียมากจนเกินไป เราสามารถฝึกเวทเทรนนิ่งเบาๆ หรือว่าคาร์ดิโอโซนสองเบาๆได้ค่ะ ออยมีท่า body weight training แบบไม่มีแรงกระแทกมาแนะนำค่ะ ท่าแรก Glute Bridge ท่าที่สอง Plank and Front Reach ท่าที่สาม Plank Jack ท่าที่สี่ Plank and Shoulder Tap ท่าที่ห้า Side Plank ทำทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะคะ ข้างละ สามสิบ วินาทีค่ะ ท่าที่หก Bird Dog Crunch ทำทั้งซ้ายและขวาค่ะ ท่าที่เจ็ด Knee Push Up แบบมือกว้าง ท่านี้จะโดนกล้ามเนื้อหน้าอกเป็นหลักค่ะ ท่าที่แปด Knee Push Up แบบมือแคบ ท่านี้จะโดนกล้ามเนื้อหลังแขนเป็นหลักค่ะ ท่าที่เก้า Superman ขอ สามสิบ วินะคะ เราจะทำท่าละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง แล้วแต่ว่าเราไหวแค่ไหนค่ะ ทำทั้งหมด สาม เซตนะคะ และคาร์ดิโอปิดท้ายด้วยการเดินชัน ให้หัวใจเต้นอยู่ที่โซนสอง สัก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากการออกกำลังกาย ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟิน ซึ่งสามารถบรรเทาอาการปวด และทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นได้ค่ะ